พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมยนะคะมาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะมีใครเห็นหรือยังสำหรับงานบวงสรวงเนาะหนังคายอ้อที่ได้มีการนะตอนนี้ค่ะ มีการแชร์เลขเด็ดเป็นอย่างมากกับเรื่องราวที่ว่าเลขประทัดในการจุดในการบวงสรวงเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเนาะแฟนคลับนับร้อยนับพันต่างแห่ซื้อต่างแห่ดูนั่นเอง แล้วก็เชื่อว่านะคะใครก็ตามแต่ที่เป็นแฟนคลับสาวน้อยแฟนคลับทุกๆคนที่เป็นบุคลากรนะคะ คงเห็นกันทุกคนว่าวันนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะในการที่ว่าเออบวงสรวงหนังคายอ้อนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้เนาะทำการบวงสรวงหนังคายอ้อค่ะ เปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อ่ะอย่างหนังคายอ้อนั่นเองค่ะ อย่างที่บอสโจยมนินทร์เนาะสาวน้อยบ้านแพงนะคะพี่น้องขาได้ทุ่มทุนสร้าง ก็คือวันนี้นะคะนำทัพศิลปินเนาะนักแสดงผู้กำกับ แล้วก็ทีมงานหลายร้อยชีวิตค่ะทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องที่วัดบางบึง จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งนำโชคลาภนะคะ เลขมงคลมาฝากแฟนๆด้วย ฝากติดตามหนังคายอ้อนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เรื่องราวที่เรามองไม่เห็นเนาะเออในการเรื่องราวที่ว่ามองไม่เห็น แต่ใช่ว่าจะไม่มีจริงเนาะตีแผ่เอกลักษณ์วัฒนธรรมของหมอรำศิลปะการแสดงของชาวอีสาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะพี่น้องคะ รอติดตาม รอรับชมรับฟังในหนังนี้ รับรองว่าคุณไม่ผิดหวัง แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะ เราได้ไปเจอคลิปเนาะก็นี่แหละนะคะ พี่น้องคะเป็นการที่บวงสรวงในวันนี้เลยนะคะ คนนับร้อยนับพันค่ะ ต่างไปนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นทางบุคลากรหรือว่าทางไหนก็ตามแต่พี่น้องคะพากันไปนะคะ ไปการบวงสรวงในครั้งนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาช่วงที่ทางอ่าเพิ่นจุดเนาะพี่น้องเนาะจุดจุดในการที่อ่าเป็นประทัดนั่นเองให้แบบว่าหนังนี้เนาะโด่งดังนะคะพี่น้องอ่ะพี่น้องคะมาดูกันเลยในเรื่องราวในโมเมนต์ในคลิปคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาแสงขึ้นสักนิดนึงนี่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ขออนุญาตคลิปจากสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะที่ถ่ายทอดสดเนาะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนรอครับ
รอคอย
อ้าวจุดเร็วๆให้มันดังดูสิ คายอ้อผู้กำกับเนี่ย
ฮะเดี๋ยวไปเตรียมไว้นะเดี๋ยวรอบอสโจไปจุดนะครับเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งจุดสิให้บอสโจจุดสิ
ให้บอสโจจุดใช่ไหม
ให้บอสโจจุดเดี๋ยวไปเงาะจุดสิ
เออบอสโจนำโชค
ให้ไปเตรียมไว้
หรือจะให้อุ๋งอิง
นะครับ อ่า นะครับ ครับอ่าขอเรียนเชิญน้องอุ๋งอิงนะครับ
อ่าไปเลย
แล้วก็คุณพ่อโจ
เออไปด้วยกัน
โยมนินนะฮะไป จุดประทัดครับแล้วก็เดี๋ยวเลขประทัดจะต้องออกมา
เออ
แน่นอนครับ
เออ
ไปเลยครับคู่พ่อลูกนะฮะ เอาสื่อครับไปเลยครับ
เอาสื่อไปเลย อ่า
อันนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนก็รอฮะ แล้วก็เปิดแอปเป๋าตังค์เลยนะฮะ เอาไปนะฮะ
ทุกคนให้อธิษฐานด้วยว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของคนอีสานซึ่งเป็นคนในกลุ่มหมอลำทำขึ้นมาเพื่อจะให้เจตนารมณ์ของหมอลำเนี่ยเพื่อต่อยอดให้มีความใฝ่ฝันทุกคณะที่อยากจะทำ บอสโจเป็นคนแรก ที่เริ่ม อะไรนะตั้งจิตอธิษฐาน
ดัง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 
หลบให้ทันเด้อคนอยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่
สุดยอด
ดังไม่มีอะไรติดขัดเลย
อ่า
ดังจริงๆ
ปัญหาคือใครจะปีนครับ และที่สำคัญคือใครแขวนครับก่อนฮะ
ยืดเยื้อไป
อ้าวรอประกาศเลยฮะ รอประกาศโอ้ตายแล้วโอ้โห กี่พันกล้องฮะ อ่ารอประกาศนะฮะรอประกาศ สำหรับคนที่อยู่ใน พิธีนะครับมาแล้วนั่นก็คือหมายเลขหนึ่งแปดเก้าสองเก้าครับ หนึ่งแปดเก้าสองเก้าโอ้เลขสวยครับลงท้ายด้วยเก้า
โอ้โห
ทั้งเลขบนและเลขล่างเลยนะฮะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
หนึ่งแปดเก้าสองเก้าครับ
สองเก้าอันครับ
อ่า
หนึ่งแปดเก้าสองเก้านะครับ
ประมาณนี้พี่น้องคะหนึ่งแปดเก้าสองเก้าเนาะแล้วคุณนะตอนนี้ค่ะต่างแห่พี่น้องคะต่างแห่ไปในการซื้อไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศบ้างแหละไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยบ้างแหละเออพี่น้องคะอันนี้คือดวงไข่ดวงมันเองค่ะพี่น้องอ่ะนี่เลยจ้ะเป็นเลขนี่เลยเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะแคปไว้เลยค่ะสำหรับใครยังไม่เจอยังไม่เห็นเนาะหนึ่งแปดเก้าสองเก้านั่นเองถือว่าเป็นเลขสวยนะพี่น้องค่ะที่บอกว่าเนาะลงท้ายด้วยเก้านั่นเองเนี่ยอันนี้ก็คือหนึ่งแปดเก้าเหมือนกันหนึ่งแปดเก้าแล้วก็สองเก้า พี่น้องค่ะแล้วก็เรื่องราวนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมากๆเลยนะคะในการอ่าทางนี้เนาะในทางหวยทางเบิงสีพี่น้องก็อยากให้เพื่อนขับทุกคนอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังมากๆเลยนะคะพี่น้องเนาะถึงเรื่องราวที่ว่าโอ้โหวันนี้ก็คือเป็นพิธีบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะสำหรับในวันนี้นั่นเองค่ะอันนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือผู้จัดการมะเดี่ยวค่ะพี่น้องค่ะได้เอาลงเนาะในช่องแล้วแฟนคลับแต่ละคนโอ้โหคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะโอ้โหแล้วก็หนุ่มโจเนาะก็นี่ค่ะได้มีการชมฟรีทั่วโลกนะคะสำหรับลำเพลินโชว์เนี่ยค่ะเป็นการที่ศิลปินเนาะแต่ละคนได้มาขึ้นมารวมกันนั่นเองค่ะโอ้โหเยอะแยะมากมายสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้คือเป็นการณตอนนี้นะคะก็แฟนคลับแต่ละคนเนาะไปดูมาจะเกือบจะ หกพัน คนก็ว่าได้กับเรื่องราวนี้โอ้โหเยอะแฟนคลับแต่ละคนแบบอุ้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็คืนนี้แจกเสื้อคายอ้อด้วยสองร้อยตัวบนเวทีอีกสักพักครับอ่าฮะเลิศพี่น้องคะเลิศแล้วก็อย่าลืมไปดูเนาะในหนังคายอ้อพี่น้องคะเรื่องเล่าที่มองบ่เห็นแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนั่นเองกับหนังคายอ้อเราค่ะพี่น้องก็จะไปดูให้ได้กับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับเป็นหมอลำเนาะหมอลำบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาที่เพิ่นได้สร้างหนังขึ้นมาเกี่ยวกับหมอลำในการที่คายอ้อในการเพิ่นมีคู่มีค่ายจังซี่ค่ะก็ต้องรอตามตอนต่อไปนั่นเองค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อวะเมื่อเช้านะคะแฟนคลับก็เยอะแยะพาไปแล้วก็แต่ละคนก็ไปการจะเป็นยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์หรือว่าศิลปินแต่ละคนโอ้โหพี่น้องคะสวยหล่อทั้งนั้นนั่นเองค่ะนี่เลยค่ะภาพยนตร์เนาะแถลงการณ์อันนี้คือเป็นแถลงการณ์ใครอยากไปดูไปดูเลยค่ะของบอสโจเพื่อนแชร์มาหมดทุกอย่างเลยนั่นเองค่ะก็ว่าเป็นบอสโจที่โอ้โหเป็นบอสที่บอกได้เลยว่าโซเชียลคือเพิ่นท่านทุกอย่างนั่นเองค่ะพี่น้องนี่เนาะสำหรับวันนี้กับเมียวค้างเนาะช่วงนี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามเพจด้วยช่องนะคะสำหรับวันนี้กันไปก่อนค่ะ